สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ
วันนี้พบกับรายการ จีทีวี
G T V
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะเขาเป็นนักร้องชื่อดังจากค่ายแกรมมี่มีผลงานเพลงมากมายครับพบกับเขาเลยตูน bodyslam ครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เอ่อ
ผมตูน bodyslam ครับ
แนะนำตัวก่อนเลยครับ
ผมตูน bodyslam ครับ
เอ่อวันนี้ขอถามเรื่องซิงเกิลใหม่ของพี่ตูนเนี่ยได้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับกับซิงเกิล
ก็ทะลุเป้าครับตอนนี้แฟนคลับล้นเหลือครับตอนนี้ ผมก็มีความปลาบปลื้มนะครับที่ได้มาอยู่ร่วมกับวง bodyslam มาเปิดตัวอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่ห้าเลยครับก็มีความภูมิใจครับครับ
ห้าแล้วเหรอครับ เร็วมากฮะ
สำหรับบรรยากาศคอนเสิร์ตที่สนามราชมังคลาเป็นไงบ้างครับ
โอ้ ตื่นเต้นกันทุกคนเลยครับถามพี่ยอดพี่ปี๊บพี่ชัดทุกคนครับตื่นเต้นกันหมดครับก่อนขึ้นเวทีก็ได้มีการ พูดคุยกัน ก็ครับ
คิดว่าแฟนคลับจะมากขนาดนี้ไหมครับตอนแรก
ตอนแรกผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะมากขนาดนี้ครับแต่พอขึ้นเวทีมาโอ้โหผมตกใจเลยครับ
ตื่นเต้นใช่ไหมครับ
ตื่นเต้นโอ้พี่ชัดนี่น้ำตาแทบกั้นไว้ไม่อยู่ครับ
เอ่อแล้วทางเรื่องชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ตูน
อ๋อเรื่องชีวิตตอนนี้ก็มีความสุขดีครับก็เรื่องสุขภาพก็แข็งแรงดีครับ
ความรักนะฮะ
อ๋อพักไว้ก่อนครับเรื่องความรักยังไม่ค่อยมีครับ ครับแต่ความรัก ผม bodyslam ครับ
ไม่ได้ถามพี่บทเลยครับถามชีวิตชีวิต สำหรับจบอัลบั้มนี้แล้ว พอมีอัลบั้มใหม่จะมีแผนทำคอนเสิร์ตที่ไหนครับ
ก็เดี๋ยวก็จะมีแผนของแอร์เอเชียครับทัวร์ทั่วไทย กับ bodyslam แต่เรื่องอัลบั้มต่อไปก็ยังต้องรอต่อไปครับ
มีโกอินเตอร์บ้างหรือเปล่าครับสำหรับ bodyslam
ก็เดี๋ยวประมาณอีกสองสามเดือนน่าจะได้ไปเล่นที่นิวยอร์กครับ ครับ
ครับงั้นจบช่วงนี้ก่อนนะพักโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการ จี ที วี สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ จี ที วี วันนี้นะครับจะพามารู้จักกับโรงเรียนของพี่ตูนกันนะฮะ พบกับพี่ตูนเลยครับสวัสดีครับ
ผมเรียน bodyslam นะครับนี่ก็คือโรงเรียนของผมที่ผมเรียนอยู่ คือมอฟอร์ดวิทยาลัยครับก็
ก่อตั้งมานานเนี่ยฮะโรงเรียนนี้
ร่วมเจ็ดสิบกว่าปีแล้วครับโรงเรียนนี้
อ่ะไม่ใช่แปดสิบแล้วครับ
ก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่มั่นใจ ครับ โรงเรียนผมนี่ถือว่า มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ เออ มีความสุขครับที่อยู่โรงเรียนนี้โรงเรียนก็ครูก็สอนดีอารมณ์ดีครับ
ถามเอ่อพี่ตูนมีคุณครูที่รักหรือเปล่าฮะที่รักและผูกพัน
มีครับ
ชื่อชื่ออะไรฮะ
เยอะแยะครับ แต่ว่า นี่ ตรงนี้ครับเป็นที่จอดรถครับ
วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์นะเราจะให้คุณพบกับคุณครูที่รักที่ไม่ได้เจอกันสิบปีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เขาขึ้นบันไดมาแล้วฮะ พอดีคุณครูไม่ว่างครับเขาติดธุระนิดหน่อยนะฮะ
ผมก็วันนี้ เป็นวันดี ผมกับรายการ G TV
สวัสดีครับ
ครับพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ G TV นะครับ สำหรับวันนี้ ผมพี่ตูนมี อะไรฝากถึงกับแฟน
ก็ไม่มีอะไรจะฝากมากครับก็หนังสือการ์ตูน หนังสือเล่มนี้ครับ Body Slam Life Income ได้บันทึกเรื่องราวของพวกเราในคอนเสิร์ตไว้หมดแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนครับที่เป็น ร่วมเชียร์วงพวกเราร่วมเป็นกำลังใจให้วงพวกเรานะครับก็ผมก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนครับนอกจากคำว่าขอบคุณผมย้ำนะครับว่าขอบคุณครับผม
มีอะไรอยากจะบอกแฟนแฟนเพลงไหนๆก็เข้ามาอ่านรายการแล้วอยากจะบอกว่าทุกวันนี้
ครับ
bodyslam
ครับบอกประโยคสุดท้าย
ครับบอกประโยคสุดท้ายให้หน่อย
ก็
สั้นๆได้ใจความครับ
ไม่มีพวกคุณไม่มี bodyslam ในวันนี้ครับ รักพวกคุณ
พบกับรายการ จี ที วี ใหม่ได้อาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม bodyslam ครับไม่มีทุกคนไม่มีพวกเราในวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ วันนี้พบมือมาได้ไงมองลงมาได้เนี่ย ลงก่อน ก่อนดิ
โอ้ย